อันนี้ลงวันที่สามนะคะปลาแปบอุ้ย ลื่น โอ้ยวันนี้เต็มเลยเยอะ เยอะกว่าวันแรกวันสองอีก โอ้ยกี่ทุ่มเนี่ย
สองทุ่มแล้วน่าจะ เกือบสามทุ่มวันเนี้ย
ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงสี่สิบห้า
สองทุ่ม
เอาสองทุ่มใช่ไหม มันจะนานไปนะ
นี้ไม่ได้ทำงาน
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเลือกตั้งนะคะ
มันก็ลงเยอะหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงเยอะหน่อยนะคะ โอ้ยแต่เยอะมาก ในตู้เย็นก็อีกประมาณสามโลนะคะ
สี่ฮัลโหล
ถึงปะ
ถึง
เมื่อคืนนี้นะ
คืนนี้สี่ฮัลโหล
โอ้อันนี้ก็ปลดเองเถอะค่ะ โอ้เยอะอะ ตัวใหญ่ด้วยปะ ใหญ่มาก โห ไข่ตั้งแต่ปีไหนอะ ไข่
ขายเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีห้าสี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ขายสองปีมาแล้ว
ไข่สองปีมาแล้ว เปื่อยมั่งอะไรมั่งก็ยังติดอยู่ ก็อยากจะบอกว่ามันเยอะเกิน ปลดคนเดียวนะ เยอะมากๆ เต็มไข่ มันลื่นอ่ะ โอ้ย ถ่ายมุมไหนก็ไม่เห็นไข่เลยเห็นแต่ปลา อืม แค่นี้ค่ะอยากจะบอกว่ามันเยอะมาก